ลืมทุกไป ทำให้ใจ แรงรื่นสุขกันเธอ อย่ามัวรีรอ จะทำน้อยๆยิ้มพอใจชื่นจิตจะดำรง อยู่ยงคงคืนต่ออายุยืนยิ้มนิดเดียวให้ชื่นใจ โลกคือละครทุกตอนต้องแสดงทุกคนผ่อนไป อย่า อะไรยิ้มกันสู้ไปจะได้สบายบทคือละคร ตอนทุกตอนต้องแสดงทุกคนผ่อนไป อย่า อะไรยิ้มกันสู้ไปจะได้สบาย
ค่ะก็ขอเสียงปรบมือให้กับคณะแดนสุดใจเพื่อเป็นกำลังใจหน่อยนะคะค่ะขอบคุณหนูๆทุกคนเลยค่ะ ขอบคุณมากเลยนะคะ
ครับขอบคุณครับเป็นไงฮะชุดสุขกันเธอเราเป็นไงครับนะฮะก็สุขกันเธอเรานะครับ เอ๊ะนั่งยิ้มหมายความว่าไงครับผมอ๋อ ยังมีชุดนึงฮะยังมีการคุณนิติรดานั่งยิ้ม